ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย
อืมอืมยำยำ
โอ้ยเฮฟเว้ย
อืมสวัสดีนะโซเจอร์
สวัสดีเจ้าเฮฟวีออน
อืม
สวัสดีครับเจ้านายเฮฟวี่สวัสดีครับคนดูที่น่ารักของอดอด
แก แก แกยังไม่เลิกเอาไอ้หมูเน่านี่ขึ้นมาบนรถฉันอีกเหรอเจ้าเฮฟวี
นายรู้ไหมอ่ะนี่สัตว์เลี้ยงที่รักฉันเลยนะฉันตอนนี้ฉันติดมันไปแล้วอ่ะ
แกรู้ไหมว่าฉันไปอัปเกรดรถมาเฮฟวี
อ่ะอัปเกรดรถให้กลายเป็นอะไรอ่ะ
รถฉันตอนนี้สามารถพูดได้แล้วเฮฟวี่ไม่เชื่อไหมคนดูนี่รถเอ๋ยพูดกับเฮฟวี่หน่อย
Sawa Diwan.
เอาล่ะคนดูไอประกาศรายชื่อผู้โชคดีเออจะบอกอะไรบางอย่างคือจะย้ายจะย้ายไปประกาศท้ายคลิปแทนนะคนดูเราจะปกติเราจะอยู่เราจะประกาศตอนต้นคลิปแต่ว่าหลังจากเนี้ยจะย้ายไปท้ายคลิปแล้วนะโอเคเข้าใจตรงกันนะจ๊ะคนดู เพื่อเป็นการเข้าเนื้อหาให้เร็วที่สุดเฮฟวี่วันนี้เราจะมาเคลียร์ประเด็นบางอย่างกัน
เออนั่นก็คือ
แกลืมหรือยังว่าเราขาดอะไรไปกับซีรีส์เจ้าไอ้เจ้าอสูรสุริยะน่ะ
ฉันจำไม่ได้
แกลืมแล้วเหรอว่าเรายังไม่ได้ปราบเจ้า Day สิบแปดเฮฟวี่
ฮะเหลืออีกตัวเหรอ
ใช่ <laughs> น้องๆแบบทวงแบบจะมาถล่มบ้านจะมาเผาบ้านอยู่แล้วเนี่ยฉันก็ยังไม่ทำสักที
ถ้านายไม่ลงเลยอะบ้านนายอาจจะหายไปเลยก็ได้นะ
โซเจอร์กับเฮฟวี่จะมาปราบเจ้าอสูรสุริยะให้ดูเป็นการตบท้ายซีรีส์เป็นการปิดซีรีส์นะจ๊ะคนดูขอโทษที่ไม่ได้ทำนะจ๊ะลืมไปเอาล่ะคนดูก่อนดูใครชอบเป็นกำลังใจก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจหลังจากนี้ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์นักปราบสัมภเวสีด้วยนะจ๊ะ
อืมใช่แล้ว
เฮฟวี่เรามาเริ่มปราบมันกันดีกว่า
ใช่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 
นี่เสกเลยไม่ต้องรอเสกเลยไม่ต้องรอนี่ Day สิบแปดคนดูอยากให้ปราบนักปราบหนา
หน้าตาเป็นไงกันเนาะ นั่นนี่
โอ้โห ตัวแกเฮฟวี่ขอดูไซส์แกกับมันเนี่ยโอ้โห
โอ้ my god มันเป็นตัวอะไรนี่
มัน Day สิบแปดเฮฟวี่เจ้าตัวนี้ Day สิบแปดที่เพื่อนๆน้องๆอยากให้โซเจอร์กับเฮฟวี่ทำการปราบมัน
โอ้ไม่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 
นี่อดอดเกิดได้มันตัวอะไรเนี่ย
ไม่เราเจอ
นี่อดอดนี่มันตัวอะไรเหรอครับเจ้านายเฮฟวี่
อุ้ยอย่ามายุ่งกับมันนะมันคือวันที่สิบแปด
วันที่สิบแปด อย่าแปลตรงตัวมันน่าเกลียดเฮฟวี่ โอ้ย เฮฟวี่รถจะระเบิดแล้วเอารถหุ่นยนต์ฉันออกไปก่อน
I he.
ออนอจะเฝ้ารถเองครับเจ้านายเฮฟวี่
อืมดีมากเลยอยู่เป็นเพื่อนอุดๆหน่อยนะ
มันทำอะไรของมันอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรของมันอ่ะ
มันยิงลำแสงอะไรมันอะลำแสงความเข้มข้นสูง
ใช่แล้ว
Let's go เฮฟวี่อ่ะคนดูนี่เราจะมาปราบไปตัวนี้กันนะคนดูเรียกร้องกันเหลือเกินไอ้เจ้า Day สิบแปดไอ้วันที่สิบแปดตัวนี้นะ
ชิงยิงก่อน
ชิงก่อนได้เปรียบ <laughs> สงครามโลกครั้งที่สอง
เออ เขาเจอมันมาแล้ว
ไอ้ อย่าโอ้ยไม่ดูมาขยมรถ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
วันที่สิบแปดกำลังขยมรถของเฮฟวี่กับโซเจอร์
รถอันเล็กนิดเดียวเองอย่าขยมเลย
โอ้ย
โอ้
อ้า ไอ้วันที่สิบแปด
อะไรกันมันสามารถยื่นมืออันกระจอยรอยของมันเข้ามาในรถได้กันเลย
ไอ้ตายเชวันที่สิบแปดตัวมันใหญ่เกินไปเราควรใช้อะไรจัดการมันเนาะใช้ minigun แข็งแกร่ง
อุ้ยมันกลับมาได้
รถแตก
ไม่นะโซเจอร์
รถมันแตกไปแล้ว
ใช่แล้วโซเจอร์แต่รถนายอ่ะรถป่าผีนายที่มีชีวิตอ่ะกำลังควันควันดำขึ้นอยู่
เอาตัวอะไรมาไล่กัดมันดี
หมาไง
<laughs> ฉันมีหมาอยู่อะหมาดำหมาดำด้วยนะ
ไหนไหนอุ้ย ว้าวหมาเต็มเลยหมาโอ้
<laughs> หมาดำอะโอ้ยเว้ยหมาดำกำลังลุมแทะเดสิบแปด
เออแต่ไม่มันโดนเดสิบแปดจับกินอย่างน่าสงสาร ฉันเห็นหมาสองตัวกำลังจูจีกันอยู่
หมาดำกลายเป็นหมาเน่าไปแล้วไปแสดงความรักให้กับเดสิบแปดให้รู้สิ
เดสิบแปดต้องการความรัก
จัดการแสดงความรักให้กับเดสิบแปดหน่อยครับเจ้าหมาสองตัว
โอ้ โหเจออยากหวานกันดีนัก
เดสิบแปดไม่ต้องการความรักเหรอช่วงนี้ไม่ค่อยโหลด mod มาเลยนะไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆมาเล่นกับแกเลย
ใช่สิ่งที่ทำลายล้างได้แข็งแกร่งนี่เออ
ไรเซเบอร์ฉันให้แกต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม
เจ้าโง่
ตาย
เจอมันต่อต้านมันอยู่ด้าน dark side เจออย่าไปบังคับมันเลย
โอ้ยสามบุรุษกลามตูด
ทำไมทำหน้าเงี้ยล่ะครับ
พวกเขากำเนิดจากก๊าซสามบุรุษกำตูด การ์ดจากในกลุ่มฉันเลยรู้ป่ะเนี่ยการ์ดสามบุรุษกำตูดเนี่ยปกป้องคุณจากพวกเคียและสัมภเวสีอะ
โอ้ใช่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 บุรุษกับตุจะปกป้องพวกคุณเองเฮ้ย
โอ้ เฮฟวี่นี่
โอ้โห
นี่สมองของเพื่อนมันไม่ใช่เหรอ
โอ้โหนี่มันแก๊งสิบแปดวัน
<laughs> ไม่ใช่ เกมไม่ใช่แก๊งที่แปดวัน เฮฟวี่สามบุรุษกำตูดมองอะไร
นั่นสิ นี่อะไรบนฟ้า
โอ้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 
โอ้
นี่มันนี่มัน mix ร่างกายด้วยกันนะโอ้
น่าจะใช่
เฮฟวี่มันรวมพลัง
อ่าโอ้โห
มันแค่หายไปอ๋อคอนโดนี่คือได้สิบแปดแบบร่างอัปเกรดร่าง ultimate โอ้โห
อัลติเมทเดย์สิบแปด
เอ้ยคนดูเคยเห็นร่างนี้มาก่อนหรือเปล่า
หรือบอกว่าตอนนี้นายตินนายบินเป็นแมลงวันเลย
อ้ายพระเจ้ามัน มันมันสวยงามและ perfect
ใช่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 
จัดการมันเฮฟวี่วิ่งใส่มัน <laughs> อานาคินจัดการมันอานาคินอย่าหนีมันอานาคิน
วิ่งเลยไม่อยู่แล้วเจอช่วยด้วย
<laughs> มามาเจอผีแม่นาคพระโขนงหน่อยแก
ผีแม่นะครับ
รับผีแม่นาคพระโขนงไป <laughs> ดูกระชากผมขึ้นไปบนฟ้า
โอ้โห แล้วก็หายไปเลย อ้าว
และนี่ก็คือผีแม่นาคพระโขนงแบบ infinity
ช่วยด้วยเจอช่วยด้วย
แม่แม่แม่นาคเป็นลมแม่นาคเหวออ่า
ไม่ไม่ไม่อยากกินฉันฉันไม่อร่อยหรอกไขมันทั้งนั้น
ทำไมอยู่ดีๆแม่นาคก็เป็นลมแดด
ปาก
<laughs> ลมท่าเดียวกันเลยนะนี่แม่นาคหรือตุ๊กแกเนี่ย
อูด ตุ๊กแกไก่พันธุ์
<laughs> จะจะปราบแกไงเจ้า <laughs> ไม่กล้าให้เดินเลย
ฉันรอดแล้วโซเจอร์
มาเจอพลังของเป้าหน่อย
อุ้ย ไม่โดน
<laughs> ไม่ได้
โอ้โหโซเจอร์มันเร็วแล้วมันก็ตี
สามมือกำตูดยังคงยืนนิ่งไม่เป็นไรผมมีพวกหน่วยตำรวจสอบตกมาจัดการละ
<laughs> อุ้ย
จัดการมันจัดการเจ้าเดสิบแปดนั่นเลยครับ
จะพวกกุ้งล็อกเตอร์ทั้งหลาย
<laughs> ปล่อย airdrop สิเอาไปไหนให้พี่ไปไหน หาหาที่ลงดีๆก่อนลงไม่ได้ลงอะ
นี่ อ่ะ เอากุ้งล็อกสเตอร์
<laughs> แตก
ไม่นะโซเจอร์กุ้งล็อกสเตอร์ทั้งห้าตน
มัน perfect นี่มัน art นี่มัน art เลยนะเนี่ย
ใช่โซเจอร์มันเก่งเกินกว่าที่เราจะสู้ด้วย
ขาใหญ่เขี้ยวอันแหลมคมและยาวเหยียด
ใช่แล้วแล้วมันก็มีหนวดอันยืดๆด้วย
<laughs> ช้างภูผา
โอ้
<laughs> ช้างภูผาไอ้เจ้ารถหุ่นยนต์ใช้ความฉลาดของ เอ ไอ เจ้าจัดการมันแล้วก็บวกพลังของเจ้าอุดอุด
อะไรล่ะครับ
อ่ะ
อุกกาบาตอุดอุด เฮ้ยพี่อุกกาบาตอุดอุดมาแล้ว
ได้ทำอะไรลงไป ไม่ในฆ่าหมูฉัน
อุดอุดแต่ยังมีชีวิตดีหรือไม่เป็นไง
นายฆ่าหมูฉัน
ไปหนึ่งหนึ่งกับช้างเจ้าภูผามา
ไม่โซเจอร์นายฆ่าหมูฉันนายต้องมาเคลียร์กับฉันก่อน ไม่นะกลายเป็นหมูย่างไปแล้ว
เฮ้ยพี่ปั๊มหัวใจมาเร็ว
เร็วๆอุดอุดตื่นขึ้นมา ตื่น ตื่นโอ้โห
ชาปนกิจไทยละ
ไม่โซเจอร์อุดอุด จะไว้อะไรกับนาย แต่ฉันจะให้เกียรตินายแต่ฉันจะกินนายคืนมื้อเย็นนี้
มากำลังฉาบแช่งแกอยู่อะวันนี้เราจะได้ปราบเจ้าเดสิบแปดไหมเนี่ยมันแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะ
ใช่ดูสิแม้แต่กองกำลังรบพิเศษที่นำด้วยกุ้งล็อกสเตอร์ก็ยังพ่ายแพ้
เราจะส่งพระแม่ไป
เออเขาแม่งกันเลย
เอ้ยไม่เอาให้ไปอย่าคอยพระแม่มันต้องช็อตเด็ดเราเอาสังเวสีเราเคยปราบมาจัดการมันดีกว่าจัดไปไอ้เจ้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เอาไซเลนบอทไซเลนดาร์กไซเลนไอ เออ มันหักคอฉันเอาไซเลนชาโดไซเลนวูดไปอะไรเนี่ยปาร์ตี้อะไรกันเนี่ย
ปฏิหันษา
จัดการมันแล้วเพื่อนๆ
<laughs> ลุมตี
เดสิบแปดไม่ไม่ลดละความพยายามมันสามารถบดขยี้ไอ้เจ้าเศษไม้เศษไม้พวกนี้ได้อย่างสบายๆมาเจอผีกระหังฉันหน่อย
ไม่นะไซเลนเอไทย
กระหังของฉันน่ะไซเลนชาโดยังแข็งแกร่งอยู่ เอา
อ้าว
เอาตายแล้ว
เอาไซเลนชันโดเหมา
ไซเลนจาโดสามารถกำราบเจ้า Day สิบแปดได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเจอมันแข็งแกร่งถึงขนาดฆ่าไซเลนไปถึงสี่ตัวเลยนะ
โอ้ยไม่การตายของ Day สิบแปดแล้วมันแตกตัวออกมา
ไม่
มันเป็นแก๊งเดียวกันด้วยพวกนี้เนี่ยเอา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 ผีกระหัง
เราเจอ โลก
ผีผีกระหังโอ้ผีกระหังตายหมดเลย
เราเจอผีกลางสุดท้ายวันนี้แหละ
ฉันจะอัญเชิญพระแม่อยากเห็นพระแม่พิโรธหรือเปล่า
พระแม่แข็งแกร่งกว่าพวกแกทุกตัวรวมกันอีกเนาะ
พระแม่ครับแบกผมทีครับ พระแม่ไอ้ไอ้เดสิบเรือเดสิบแปดเอาแตก
โอ้โห
โอ้ยเก่งไปไหนเนี่ยพระแม่เราเนี่ยโอ้โหไอ้ตายพระแม่เก่งเกินไปแล้วนะครับ
Try to entertain me a little.
พระแม่สามารถชนะได้ทุกอย่าง
ผมไม่เชื่อหรอกพระแม่
ฉันว่าไม่
ยังกับไล่ตัดต้นไม้ทีละต้นทีละต้นน่ะ
ภายในการฉับเพียงแค่ครั้งเดียว
โกนน่ะโกนน่ะบอกเลย เราตายหมดแล้ว
พระแม่ปีศาจชัด
พระแม่โอ้คนดูพระแม่ปราบเดสิแปดให้เราเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดจริงๆเลยดูดูสามคนนั้นแล้วก่อนสิแต่จะเกะอยู่ได้
พระแม่มีประโยชน์กับสามบรรลุกำตุยอย่างเนี่ยสามบรรลุกำตุยจะน้อยใจไปเนี่ยนี่เขาได้ยินเราไปแล้วว่าเรานินทาเขาเนี่ย
โอ้เขาเจอระดับขนาดนั้นแล้วน่าจะได้ยิน <laughs> ไม่พอใจเราหนัก
เอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วกับการปราบเจ้า Day สิบแปดนะจ๊ะคลิปนี้มันอาจดูไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะว่าคนดูว่าคลิปนี้โซเจอร์กับเฮฟวี่มาเพื่อจะมาเคลียร์ไอ้เจ้าคอนเทนต์ไอ้เจ้า Day สิบแปดตัวนี้นะจ๊ะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์แปลกๆมาอีกนะจ๊ะคลิปนี้แค่มาเออเคลียร์ซีรีส์นี้ให้เสร็จนะแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการเจอกับ Day สิบแปดแต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นร่างอัปเกรดที่โซเจอร์ประดิษฐ์ขึ้นมาเลยนะเนี่ยบอกเลยโคตรเจ๋งเลย
ๆใช่เลยอืม
ลองแบบลองเอามารวมร่างกันมันมันเท่จริงๆคนดูแบบไอเอาเอาเอาไอพวกอสูรสุริยะพวกนั้นมารวมร่างกันมันออกมาเป็นสภาพนั้นเลย
โอ้โหมีแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกนั้นมีมารวมกันนะ
พลังพลังแบบไร้ขีดจำกัด
<laughs> พลังอะไรคิดจะแก่
แต่ว่ากระสู้พระแม่ไม่ได้อยู่ดีด้วยความเซ็กซี่ของพระแม่เอาล่ะคนดูดูเหมือนว่าจะถึงเวลาของการประกาศรายชื่อผู้โชคดีแล้วในคลิปที่แล้วโซเจอร์ถามไว้ว่าคนดูจะมีวิธีจัดการกับเจ้าหมอหมอโรคจิตหมอบ้าโคโรนาหมอบ้าใหญ่ยังไงแล้วมีน้องคนหนึ่งตอบโดนใจน้องคนนั้นมีนามว่าอะไรเอ่ยน้องคนนั้นมีนามว่าน้องนัดแก้วจันหอมครับชื่อคุณคุณบอกว่า
<laughs> นั่นสิ
คุณคุณคุณน่ะเหมือนเคยไปแล้วแต่ว่าน้องตอบโดนใจเพราะฉะนั้นเอาไปอีกรอบเลยน้องบอกว่าให้ลากหมอหมอบ้าหมอโรคจิตไปข่มขืน
ฮะ
<laughs> หน้าอย่างนี้มีคนเอาด้วยเหรอ
เออเจอหน้าอย่างงี้กล้ามอย่างนั้นโอ้โหใครจะเอา
เพอ เพอเพอกลายเป็นฝั่งหมอที่ข่มขืนแล้วแทนเอาละคนดูสำหรับคลิปนี้โซเจอร์ก็จะถามคำถามทิ้งคำถามไว้แล้วกันนะจากคำถามก็คือถ้าเพื่อนๆเจอเจ้า Day สิบแปดแล้วอัปเกรดตัวนี้เพื่อนๆจะมีวิธีจัดการมันยังไงนะจ๊ะอย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะจะประกาศในคลิปถัดไปนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เอาล่ะคนดูสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์นักปราบสัมภเวสีด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะจะได้ดูว่าคลิปต่อไปจะไปเล่นเกมอะไรกันต่อจะไปเล่นอะไรกันต่อนะจ๊ะมีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารหรือส่งรูปภาพได้นะอยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะเล่นเข้ามามาหาเพื่อนเล่นเกมได้นะมีน้องๆอยู่กันเต็มไปหมดเลยโซเจอร์กับเฮฟวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้าว่ายงามๆสวัสดีครับ